คลิปที่แล้วนะครับ บินขึ้นไปอย่างเดียว ลืมบินลง คลิปนี้บินลงด้วยครับ ตัดต่อไปด้วยกันครับ ขั้นตอนการถ่ายทำเราต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ โดยกระโดด 2 ครั้ง 2 ที่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดต่อกันเลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จึงเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัด 1 ตัวครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวครับ ตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกไปนะครับ เลื่อนดูนะครับ ส่วนไหนที่เราจะตัดนะครับ เลื่อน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 ไป อย่างนี้นะครับ จิ้มที่คลิปครับ จิ้มที่แบ่งฉากครับ จิ้มที่คลิปที่ไม่ต้องการส่วนหน้านะครับ ลบออกไปครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอีกครับ หาตำแหน่งที่เรากระโดดทำท่าดิ่งพระสุธาขึ้นไปครับ ค่อยๆนะครับ จึ๊ดตรงนี้นะครับ จิ้มที่คลิปครับ หาเครื่องมือตรึงครับ ตรึงเข้ามาครับ ก็จะได้คลิปนิ่งๆมาแล้ว 1 ชุดนะครับ 3 วินาทีนะครับ ต่อไปเลื่อนต่อไปอีกครับ ตัดหาพื้นที่ว่างๆนะครับ พื้นที่ฉากที่ไม่มีคนนะครับ จิ้มเข้าไปครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ ลบครับ เลื่อนมาครับ ความยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ตัดออกไปครับ ตัดนะครับ มาดูความยาวตรงนี้ก่อนนะครับ ขอเลื่อนให้ได้ความยาว 0.3 วินาทีนะครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับ ขอขยายพื้นที่ทำงานนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆเลื่อนมาทีละนิดนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ จะเห็นตัวเลขบอกความยาวของคลิปอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ได้พื้นที่ว่างๆมา 0.3 วินาทีแล้วนะครับ จิ้มเข้าไปครับ ขอ Copy ไว้อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ คัดลอกอยู่นี่ครับ ต่อมานะครับ เราจับคลิปที่เราตรึงเอาไว้นะครับ ลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อน จิ้มเลยครับ ภาพซ้อนครับ ขอขยายพื้นที่ทำงานนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดคลิปด้านล่างภาพซ้อนให้เท่ากับคลิปพื้นที่ว่างๆด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เท่ากันเลยนะครับ จิ้มเข้าไปที่คลิปนะครับ แบ่งฉากเลยครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ ลบครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่คลิปที่เราตรึงไว้นะครับ จิ้มเข้าไปครับ ขอลบพื้นหลังออกเลยครับ ใช้เครื่องมือคัตเอาท์นะครับ จิ้มไปที่คัตเอาท์ครับ ลบพื้นหลังครับ คลิกถูกไปครับ เรียบร้อยนะครับ ทำการลบพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ จิ้มไปที่ด้านหน้าของคลิปนะครับ จิ้มที่ keyframe 1ครั้งครับ มาที่ด้านหลังของคลิปนะครับ จับขึ้นเลยไปเลยครับ จับเลื่อนไปเลย ให้ขึ้นไปทางไหนก็ขึ้นไป เรียบร้อยนะครับ ขอ play ดูก่อนนะครับ นี่เราก็ได้ตอนที่เรากระโดดขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาดูตอนที่เรากระโดดลงนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา เอาท่าที่เราดิ่งพระสุธาเหมือนเดิมครับ ทำท่าดิ่งพระสุธามาลงมา กระโดดดึงขึ้นไป สุดยัง กระโดดไปสุด มันจะได้เท่ๆหน่อยครับ อ้าว ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ใช้เหมือนเดิมครับ ใช้เครื่องมือตรึงครับ เลื่อนหา เอาจิ้มที่คลิปก่อนนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือตรึงครับ อยู่ท้ายๆเลยนะครับ ตรึงครับ เราก็ได้คลิปนิ่งๆมาแล้วนะครับ ลบคลิปที่ไม่ต้องการออกครับ ส่วนหน้าลบเข้าไปครับ จับคลิปที่ตรึงลงมาด้านล่างนะครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนมาภาพซ้อนลงมาข้างล่างแล้วนะครับ จับเลื่อนมาให้ซ้อนกันกับ พื้นที่ว่างๆนี่ครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ให้มันเท่ากันกับพื้นที่ว่างๆด้านบนนะครับ แบ่งฉากเลยครับ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกครับ ลบออกไปครับ ต่อไปก็ลบพื้นหลังออกครับ จิ้มเข้าไปที่คลิปนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือคัตเอาท์ครับ ก็ลบพื้นหลังไปครับ ติ๊กถูกไปครับ เรียบร้อย ถูกกัน ลบพื้นหลังเรียบร้อย คราวนี้เรามาที่ด้านหลังของคลิปก่อนนะครับ ด้านท้ายคลิปจิ้มเข้าไปครับ จิ้มที่ keyframe 1ครั้งครับ ต่อมาก็มาที่ด้านหน้าของคลิปนะครับ จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็จับเลยครับ กระโดดมาจากท้องฟ้าใช่ไหมนี่ไง โดดจากท้องฟ้า อ้าว play ดูนะ ตึงเรียบร้อยครับ แล้วเราก็เดินหนีออกมาอย่างนี้เลยครับ มาถึงตรงนี้นะขอตัดด้านท้ายออกเลยครับ จิ้มที่คลิปครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนนี้ออกไปครับ ลบครับ ลบโลโก้ไปด้วยครับ ด้านท้ายนี่ลบได้นะครับ ลบออกไปครับ เพิ่มความสนุกด้วยการใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปก็จะได้คลิปออกมาสนุกสนานแบบนี้ครับ พิมพ์คอมเมนต์กดติดตามกดหัวใจกดแชร์ด้วยครับ มีคำถามมีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สด ในไลฟ์สดสอนตัดต่อตอบคำถามทุกอย่างแบบละเอียดยิบเลยครับ